การใส่ข้อความใส่ภาพนะครับ เพิ่มวิดีโอเนาะได้ละนะครับ ต่อมานะครับ นิสิตอาจจะทำหลาย ๆ หน้านะครับ เป็นเพจหลาย ๆ หน้ามาตรงนี้ครับเพจนี้ครับ เพจตรงนี้ปุ๊บนะเพจ กดเพจเสร็จปุ๊บเรามีหน้าเดียวอยู่มีหน้า home นิสิตกดบวกครับ สมมติเนื้อหาหนึ่งเนาะเนื้อหาหนึ่งนะครับ done นี่อันนี้คือมีอีกหน้าหนึ่งละเมนูนะครับสมมติมีเนื้อหาสองปึ๊บนี่ได้แล้วนะครับนี่เนื้อหาหนึ่ง สองเนี่ยหน้าแรกเนื้อหาหนึ่ง สองก็มีเมนูอยู่ตรงนี้ละนะครับหรือว่าถ้าในเนื้อหาสองนิสิตมีย่อยอีก สมมติมีย่อยเนาะกดตรงปุ่มสามปุ่มตรงนี้ครับ add sub page นะ สองจุดหนึ่ง จะเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สองจุดสอง อืมนี่ครับเนื้อหาสองนี่ถ้าเอาเนื้อหาหนึ่งขึ้นไปก็เลื่อนขึ้นมาเนี่ยครับเนื้อหาหนึ่งเนื้อหาสองนะครับก็จะเป็นเมนูให้อยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถจัดการได้นะครับกลับมาหน้าแรกของเรานะครับปึ๊บสมมตินิสิตจะทำปุ่มปุ่มนะปุ่มให้ลิงก์ไปหน้าถัดไปอ่ะสมมติด้านล่าง แล้วก็มา insert นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับถัดไปสมมติเนาะถัดไปหน้าถัดไปนะครับแล้วก็ลิงก์สมมติเนื้อหาหนึ่งพอกดปุ่มนี้ก็ไปเนื้อหาหนึ่งละหรือตรงนี้นิสิตทำเป็นภาพเป็นอะไรมาก็ได้นะครับตรงนี้สมมติเรามีไฟล์ไฟล์เอกสารให้นักเรียนเขาดาวน์โหลดสมมติพิมพ์ข้อความสมมติเรามีเอกสารเนาะนิสิตคลิกคลุมนะครับนี่ครับลิงก์ตรงนี้ครับลิงก์เอกสารจะไปเอาจาก Google Form ก็ได้นะครับหรือจะไปเกมภายนอกก็ได้นะครับนิสิตไปทำมาสมมติอ่าสมสมมติเดี๋ยวอาจารย์หา Google Form สักลิงก์หนึ่งให้เป็นตัวอย่างส่งงานการออกแบบสื่อนี้แล้วกันนะครับอาจารย์ก็ send ปุ๊บลิงก์นี้มาครับ short ยู อาร์ แอล copy นะครับ copy เอามาแปะไว้ตรงนี้ครับลิงก์นะครับพอปุ่มนี้กดปุ๊บก็จะไปลิงก์ฟอร์มต่างๆ ลิงก์เอกสารต่างๆ ที่เราได้สร้างไว้นิสิตอาจจะทำเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนแบบฝึกหัดหรือเกมจากเว็บไซต์ต่างๆ ก็เอามาลิงก์ตรงนี้หมดเลยเนาะคลิกคลุมแล้วก็นี่ครับนะครับหรือสามารถสร้างเป็นสไลด์ได้นี่ครับคลิกขวาตรงนี้ครับสไลด์ถ้าเราทำ PowerPoint เนาะทำ PowerPoint เป็นสไลด์นะครับนิสิตก็เลือกได้เลยนะสมมติอันนี้สไลด์อาจารย์ทำไว้แล้วอาจารย์ก็ลากเข้ามานี่ครับก็จะเป็นสไลด์ที่ได้สร้างไว้แล้ว
เราเนี่ยมีสไลด์สร้างมาแล้วเนาะ
หรือปุ๊บนี่อันนี้อันนี้สร้างมาหน้าเดียวเนาะยังไม่ค่อยได้สร้างเดี๋ยวหาอันที่สร้างอ่ะเหลือนี้นะครับ
อันนี้ก็ได้ครับ
นี่ทำเป็นสไลด์นะครับนี่ครับ เนาะแล้วก็ไปทำในสไลด์มามันก็จะขึ้นของเรา นะครับเพิ่มได้นะครับถ้าเราไม่ต้องการให้เขาไปดาวน์โหลดนะครับนิสิตก็เอาทำเป็นสไลด์ Google Slide เนาะคล้ายๆ PowerPoint นะครับแสดงตรงนี้ได้เลย นะครับ ด้านข้างนี้นิสิตลองเล่นดูนะครับเพิ่มฟอร์มได้ นะหรือว่าเรามีฟอร์มเสร็จปุ๊บเราไม่อยากให้กดลิงก์แล้วไปฟอร์มนะครับนิสิตสามารถเอาฟอร์มมาใส่ตรงนี้ได้เลย นะสมมติ อาจารย์สร้างฟอร์มไว้แล้ว นี่ครับ นี่ก็กดเข้ามาได้เลย เนาะในฟอร์มต่างๆนะก็เพิ่มได้ นะตรงนี้นิสิตลองไปใส่ดูนะครับอ พอเราทำเสร็จปุ๊บเนาะเราลอง preview ตรงนี้ครับนี่ครับ preview นะ preview นี่อันนี้หน้าหลัก เนื้อหาหนึ่ง ยังไม่มีอะไรเนื้อหาสอง สองจุดหนึ่งก็ไม่มีอะไรยังไม่ได้ใส่ นะครับถ้าเป็นแท็บเล็ตหน้าตาเป็นแบบไหนเออแท็บเล็ตหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนจะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้นิสิตสังเกตว่าถ้านิสิตพิมพ์ข้อความในนี้มันจะ responsive หรือว่าย่อขยายตามหน้าจอของเรา เนาะถ้าข้อความเราพิมพ์จากในนี้นะครับแต่ถ้าข้อความเราทำเป็นภาพสมมติแบนเนอร์ตรงนี้ แบนเนอร์ตรงนี้เปลี่ยนได้ นะครับเราทำเป็นภาพมามันก็จะย่อขยาย ตาม สัดส่วนหน้าจอเนาะภาพมันก็จะบีบนะครับข้อความมันก็จะไม่ไม่ไม่ย่อขยายตามเช่นอ่ะสมมุติอาจารย์จะเปลี่ยนภาพอ่ะอันนี้ ภาพ background เขามีให้ เนาะภาพ background มีให้ นะครับตรง header type นะครับสามารถเลือกได้จะเอาเป็นแบบไหนเป็นอันใหญ่อันกลางอันเล็กนี่เลือกได้ นะครับส่วนไซส์ต่างๆนิสิตต้องไปดูเนาะต้องลองไปดูนะครับว่าไซส์ตรงเนี้ยเท่าไหร่ สมมติ แบนเนอร์พอ นะครับอาจารย์จะอัปโหลดอ่ะสมมติอาจารย์มีภาพอาจารย์จะอัปโหลดสมมติอัปโหลด ภาพนี้ ภาพนี้ เห็นไหมครับพอทำมาไม่พอดีมันก็จะตัดไปเนาะนิสิตก็ต้องไปกะไปหาขนาดตรงนี้มานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะอัปโหลดตรงนี้อ่าเดี๋ยวอาจารย์ลองอัปโหลดนะครับของ นี่ไซส์ที่อาจารย์ทำนี่ นี่ครับไซส์แบบนี้อืม เราก็สามารถถ้าเราไม่เอานี้เราก็ลบนะครับแล้วก็เอาข้อความตรงนี้ได้เลย ถ้ามันจางใช่ไหมเราก็มารีมูฟตรงนี้ออกสีมันก็จะเข้มลง อ่าเข้มขึ้นนี่ครับ เนาะ ย่อขยายได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นิดหน่อย นะครับหรือว่าจัดกึ่งกลาง นะแต่ถ้ามันเป็นภาพอย่างนี้ถ้าเราลองพรีวิวดูนะครับภาพอันนี้ได้ อันนี้ได้อันนี้ได้เนาะเราต้องกะกะขนาดภาพดีๆนะครับ อ่าตรงนี้ก็ เป็นอีก แนวทางหนึ่งให้นิสิตได้ออกแบบ นะครับ นี่หายทำยังไงเอ่ย พิมพ์ข้อความได้ไหม เปลี่ยนฟอนต์ นะฟอนต์มีเยอะแยะนิสิตลองไปเลือกดาวน์โหลดดูนะครับ
เปลี่ยนขนาด จัดเป็นกลาง
เนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมเนาะภาพรวมนะครับในการสร้าง Google Site นะพอนิสิตจัดหน้าแต่ละหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ สมมุติว่านิสิตบอกว่า จะให้เพื่อนเข้ามาทำด้วย นะครับให้เพื่อนเข้ามาแก้งานด้วย เราเป็นคนสร้างนะครับนิสิตมาตรงนี้บวกตรงนี้ครับ